เป็นหยัง
สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับช่องน้องตั๊กกี้ครับ
บ่โค้งกลางไว้ ไปเลย
พามาเบิ่ง โกบิโก้ครับรถ200รุ่น10ครับนี่ จวดๆเลยครับ ว่าขุดลอก หนองครับ จะเป็นรถดำน้อยแล้วนะครับ โอ้ความไวครับ ไวแห้งครับ โอ้ แบบเร็วเลยครับ รถออกเลยว่าท่านพ่อปีครับเนี่ย ใส่ไปซีตักล่นเลยครับซีตักเนี่ย
ไม่เด้อ
โอ้
ตัวไม่เด้อ
แบบเร็วเลยครับ ใส่ซ้ำนี่ก็พอแล้วครับเท่ใกล้ๆแค่100 กว่าเมตรครับ มันบืนหลายครับทางกับบวมครับ ทางบวมออกง่ายครับ มีแลนที่2คันครับ คันหนึ่งกำลังเข้ามาครับ
รถติดรถติดรถแบบติดอยู่ พวกจะเป็นตอนว่าไทยตอนติด เย็ดตัวนี้บ่
มาเอาท่านดิเหรอ
ติดตัวนี้นะนี่ครับนี่ติด อยู่ไปไหนละมัน
รถดำก็มีแต่คันไหมครับรถดำ เมียบ่ รถดำมีคันใหม่ๆครับรถงามๆครับแต่งงามๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย รถประกอบครับเนี่ย เสียงเครื่องก็ ดังบ่แห้งครับเสียงเครื่อง รถ แมคโครครับ โอ้แต่ว่างามคักครับ รถ
นอนไหนด้าน
เดี๋ยวมา 2 คัน
ว่าขั้นอ่ะ 10 ร้อย 10 ร้อยยังจะได้
นี่เลิกซ้ำเนี่ย
นี่ครับ
มันจะบืนขึ้นไหวบ่ จวดจ้าดจวดจ้าดครับรถไม่ ตักถิ่มครับว่าต้องไปเลี้ยงดินสวยงามอิหยังครับตักไปเทถิ่มบ่ได้ตักขายน้ำมันครับ รถหนึ่งนี่ใช้เวลาครับข้าวเดียวครับ น้ำออกครับเป็นประปาครับหม้องนี้เขาเจ้าเฮ็ดเป็นประปาครับสิมาขยายขอบประปาเอาอีกครับ ดินบวมครับรถดำน้อยก็ส่งที่ออกยากเนี่ยครับ บ่คือ10 ล้อครับ อันนี้แห้ง ดำ3 เมตรครับแห้งแบบไง210ครับ ไปเตือนครับ ข้างหลังนี่เป็นทรงหนาๆครับเป็นก้นหนาๆครับรถรุ่นนี้ ดินเปียกครับต้อง มันต้องมีไม้เอาไว้ยักท่อนครับไว้ถ้าจิ้มบุงกี้ครับ ดินมันเปียกครับมันติดบุงกี้ครับ ไปตักดินขายนี่เร่งสุดบ่ได้ครับไปตักดินขายนี่ เลี้ยงดินบ่ได้ครับเร็วแห้งครับต้องเร่งประมาณจัก6นี่ครับพอดีเลยครับนี่6 7นี่ครับ รถเร็วแห้งเลี้ยงบ่กินบ่ได้ครับดินมันซ่าครับ ไปแล้วครับ อันนี้ดำไงครับใส่หลายบ่ได้ครับ ติดครับ ข้างใต้ลงไปก็เป็นพื้นลูกลังครับลูกลังประมาณเมตรหนึ่งครับข้างใต้นี่ มาเบิ่งดำน้อยวะครับดำน้อยดำกระป๋องครับบาดเนี่ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่แบบนับตักหรือบ่นับตักก็บ่ฮู้ครับ แต่ว่าคันน้อยนี่สิใส่หลายกว่าคันใหญ่อยู่ครับ โอ้โอ้โอ้กายครับกาย เต็มอาดยัดเลยครับคันน้อยเนี่ย โอ้ จัดหนักครับคันน้อย ไปได้ครับคันน้อยนี่ คันเร่งน่าจะเป็น คันเร่งธรรมดาครับ ไปนิ่มๆเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ จมลิบเลย เที่ยวนี่จัดหนักครับเที่ยวนี่ฮะ เที่ยวนี่จัดหนักครับเที่ยวนี่ จมลิบครับ ย้อนบาทเดียวรถ อีซูนะครับ อย่าไปแห้งย้อนยึดบาทเดียวอยู่จริงๆนะครับเที่ยวนี้
ติดแล้วติดแล้ว <laughs> บอกไม่โค้ว่าลูกร้อน ไม่โค้นะ
เที่ยวนี้มันหลายเที่ยวนี้ เอามาเบิ้งครับมาเบิ้ง รถดำมาแล้วครับ คันนี้ เดี๋ยวนี่ครับนี่ครับเบิ้งครับ ผมเห็นทางไหมครับสิรอดวะครับเที่ยวนี่
นะคิดว่า
ฮะ
คิดว่า
เดี๋ยวนี้บ่ เดี๋ยวนี้บ่เหลีย
เขียน
บ่เหลีย รถไถแต่งห้างแก๊กเล็กแก๊กน้อยครับรถไถ รถดำปากกาหุ่งมาครับ นายักษ์ครับ คันนี้เป็น รถนายักษ์ครับนี่โนนายักษ์ ดินเหนียวครับดินเหนียวแบบมากครับเอาไปถมทีก็สิเหมาะสมเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ หนึ่งมาแล้วครับมาแล้ว เหยียบเบาๆครับเหยียบเบาๆ แอบ โอ้ รอดครับรอด โอ้แรงครับแรง รอดไปได้